ZTV.
สวัสดีครับทุกคนนี่เรามาอยู่กับเจ้าคันนี้เลยครับ Honda Accord แต่คนก็จะงง เอ๊ะ Honda Accord เปิดตัวไปแล้วไม่ใช่เหรอ แต่ว่าคันนี้เป็น model change เล็กน้อยนะครับ ถามว่าทำไมเขาถึงทำ model change ของ Honda Accord นะครับ อย่างแรกเลยเขาเพิ่ม Honda Sensing มาในทุกรุ่นย่อยเลยนะครับณตอนนี้ และคันนี้นะครับที่เรานำมาโชว์ในวันนี้คือรุ่น EL ของ Turbo ครับ เป็นรุ่น 1.5 Turbo ที่ราคาย่อมเยาที่สุดที่จะซื้อได้ครับ เครื่องยนต์ของ Honda Accord EL ซึ่งเป็นไฮไลท์ของคันนี้เลยเนาะ เครื่องยนต์ 1.5 ลิตร Turbo 4 สูบ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 190 แรงม้า และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 243 นิวตันเมตรครับ และด้วยความที่เครื่องนี้สามารถเติมน้ำมัน E85 ได้ และเขาเคลม Fuel Consumption อยู่ที่ 16.4 กิโลเมตรต่อลิตร พร้อมกับถัง 56 ลิตรที่อยู่ในคันนี้นี่ผมบอกเลยว่าขับทางไกลสบายๆเลยครับ ด้านหน้านะครับเขาได้เปลี่ยนดีไซน์เล็กน้อยให้สเกิร์ตมันดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ แต่ก็ยังคงความเป็น luxury อยู่เนาะ รวมไปถึงไฟหน้าครับ ไฟหน้า LED ทำมาได้สวยมาก มีหลอดอยู่ด้านในเยอะมากเลยครับ ที่เพิ่มมาเลยคือระบบ Honda Sensing นะครับ ด้วยความที่คันนี้เป็นรุ่น EL เนาะไม่ใช่รุ่นตัวท็อปเขาใส่ล้อขอบ 17 มาให้ครับ ยิ่งแก้มยางใหญ่ก็ยิ่งนั่งสบายมากขึ้น ผมบอกเลยว่านี่เป็นฟีเจอร์ของ EL ได้เลยครับ ด้านข้างเห็นได้เลยขอบอลูมิเนียมนี่ลากยาวตั้งแต่ด้านหน้าไปด้านหลังเลยนะครับทำให้รถดูมีมิติมากขึ้นนะครับ รวมไปถึงเส้นด้านข้างนี่ทำให้รถดูบึกบึนมากขึ้นนะบนถนนเวลาขับ รวมไปถึงนะครับคันนี้มี hands free entry มาให้ด้วยนะครับก็ไม่ต้องใช้กุญแจเนาะเราก็สามารถเข้าแล้วก็ออกรถได้อย่างง่ายดายเลยครับบั้นท้ายของ Honda Accord ทำมาได้สวยมากเลยครับตั้งแต่ด้านบนเลยเขาเปลี่ยนเสาอากาศเป็นครีบฉลามนะครับทำให้รถดูทันสมัยมากขึ้น พร้อมกับด้านบนนี่เลยบอกว่าเป็น VTEC Turbo มาพร้อมกับเทคโนโลยี VTEC แล้วก็ Turbo ครับบั้นท้ายก็จะสวยเหมือน Accord รุ่นอื่นๆ ถึงแม้จะไม่มี lip spoiler ก็ยังมีโครงความเป็น Accord อยู่ครับ และไฟท้ายก็ดีไซน์เป็น signature ของ Accord Gen 10 คันนี้เลยนะทำมาได้สวยมากครับ และด้านล่างเลยท่อคู่ด้านหลังนี่ทำมาได้สวยมากเลยครับ จะเห็นได้ว่าท่ออยู่ด้านในนะครับ รวมๆนะครับดีไซน์ภายนอกนี่ทำมาได้มีความ elegance และก็ luxury ในทีเดียวกันเลยครับ ภายในของ Honda Accord นะครับก็ยังคงความ luxury ของเขาอยู่นะครับและเทคโนโลยีก็มีมาให้มากมายเลยครับเริ่มกันตั้งแต่หน้าจอด้านหน้านี่ครับเป็นหน้าจอ half digital cockpit นะครับจะเป็นแค่รอบด้านซ้ายเนาะที่เป็น digital cockpit และด้านขวาจะเป็น analog พวงมาลัยครับสามารถปรับพวกเสียงอะไรอย่างนี้ได้นะครับเป็น multi function ปกติครับด้วยความที่คันนี้เนาะเป็นตัว model change เล็กน้อยนะครับเขาได้เพิ่ม Honda Sensing มาพร้อมกับ Adaptive Cruise Control ครับซึ่ง Adaptive Cruise Control นี่นะครับมาพร้อมกับ Lane Keeping Assist เนาะเวลาเราขับไปนี่เราสามารถจับได้เบาๆนะครับเขาจะพาเราไปบนทางด่วนมอเตอร์เวย์อะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็แค่จับไว้เขาจะเลี้ยวเองเลย และจอด้านหน้าครับ ใหญ่พอสมควรแล้วก็คมชัดอยู่นะครับ ก็มีพวก Apple CarPlay อะไรอย่างนี้มาให้ในนี้ เราก็สามารถต่อเสียบปลั๊กด้านในนี้ได้อย่างง่ายดายเลยครับ นี่เสียบ USB Type A ยังไม่ใช่ Type C นะครับ และด้านล่างมีแท่นชาร์จ Qi Wireless มาให้ด้วยนะครับ สามารถเอาโทรศัพท์ใส่แล้วก็ชาร์จได้อย่างง่ายดายเลยครับนี่คันนี้มาพร้อมกับเกียร์ CVT ในเครื่อง 1,500 เทอร์โบเกียร์นี้ก็เป็นเกียร์ที่ signature ของ Honda เนาะจะมี CVT ในทุกๆ รุ่นเลยครับ แล้วก็มาพร้อมกับโหมด Econ นะครับ แล้วก็ Sport Econ ก็เป็นโหมด Eco เนาะ แล้วก็ Sport ครับ เวลาใครอยากขับซิ่งๆเนาะ สามารถกด Sport เข้าไป รถก็จะปรับหน้าจอด้านหน้านะครับ เพิ่ม Turbo Gauge มาเราจะเห็นแรงดันของเทอร์โบเลยนะครับ และเปลี่ยนไฟของ Digital Cockpit เป็นสีแดงครับ รวมๆมานะครับ Honda Accord Turbo จัดมาได้เต็มมากเลยนะครับ ในรุ่น EL ตั้งแต่ดีไซน์ของเขานะครับ ที่คงความเป็น Exclusive ที่คุณเป็นเจ้าของ Honda Accord คันนี้ครับ และคันนี้นะครับก็มาพร้อมกับค่าตัวอยู่ที่ 1.499 ล้านบาทครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าคุ้มค่ากับรถที่เขาให้มามากเลยครับสำหรับใครที่สนใจ Honda Accord นะครับหรือว่า Honda รุ่นใดๆ สามารถไปชมได้ที่โชว์รูมของ Honda ทั่วประเทศเลยครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ